สวัสดีครับพี่ผู้หญิงไม่ทราบว่ามาดูรถรุ่นไหนไว้อยู่ครับ
พี่มาดูเป็นกระบะค่ะ
กระบะใช่ไหมวันนี้เรามีรถโชว์ทั้งตัวรถ
ใช่
MU-X เองแล้วก็รถกระบะ
ค่ะ แต่ว่ากระบะเนี่ยพี่จะขับได้ไหมคะ
ที่ต้องบอกเลยว่าคันนี้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์เกียร์ออโต้พี่
หรอเอาพี่สนใจ
เครื่อง ไปดูรถกันก่อนก็ได้ครับ
โอเคค่ะ ถ้าเกิดพี่สนใจคันนี้ค่ะน้อง ดาวเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
สบายมากเลยพี่พี่กำเงินมา 39,000 บาทพี่ รับรถได้เลย
ใช่เหรอ แล้วผ่อนเดือนเท่าไหร่คะ
ผ่อนเพียง 10,000 ต้นๆเท่านั้นเองพี่สบายๆเลย
แล้วคันนี้เนี่ย พี่ขับได้ยังไง
ยกที่หนึ่ง
มันดียังไงกับพี่
พี่ต้องบอกกันว่าคันนี้ของเราอ่ะ Isuzu เป็นเครื่องยนต์นวัตกรรมใหม่เครื่องยนต์ 2.2 Max Force พี่กำลังแรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้าเท่านั้นยังไม่พอพี่8 speed พี่โคตรประหยัดน้ำมันพี่เร็วขึ้นแรงขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับพี่
โอ้โห มันเบาขนาดนี้เลยเหรอน้อง
ใช่แล้วจองเลยไหมครับ
ยังดีกว่า พี่อยากดูแคมเปญมีอะไรบ้าง
เกิดอะไรขึ้นคะ
สำหรับแคมเปญนะคะลูกค้าเพียงลูกค้าลงทะเบียนเข้างาน D-Max Fest Test Drive นะคะที่ Chocolate Factory ในวันเสาร์ที่ 19 นี้ รับไปเลยพัดลมพกพา แล้วก็ gift voucher ด้วย
อันนี้พี่ไม่ต้องลุ้นอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ต้องเลยค่ะลูกค้าได้รับทุกคนเลยสำหรับลูกค้าที่ลงทะเบียนเข้างานนะคะ แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นคือลูกค้าแค่จองรถนะคะในงานไม่ว่าจะเป็นกระบะรุ่นไหนก็ได้ รับไปเลยบัตรน้ำมันมูลค่า 5,000 บาท แล้วก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลรับจับรางวัลด้วยที่ทองคำนะคะเป็นไงลูกค้าโอเคไหม
โอเคค่ะ ถ้าเกิดพี่ต้องการไปร่วมงานเนี้ยพี่ต้องทำไงบ้างคะ
เพียงแค่ลูกค้าลงชื่อนะคะลงทะเบียนเข้างานแค่นั้นเลย
ได้ค่ะ งั้นไปลงกันเลยไหม
ไปเลย